เฮ้ย เปิดแล้วนะครับร้านยาดอง เฮ้ย ครับเฮ้ยพี่ซี ร้านนั้นเขาไม่เปิดหรอ
จริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไปไหนอะ
ปกติก็เปิดพร้อมกันทุกวันแต่ทำไมวันนี้ไม่เปิด
ทำไมอ่ะพี่คิดถึงฝั่งนั้นเหรอ
หรือว่าร้านเจ๋ง เจ๋ง
ร้านดองมันดิหรือจะสู้ดูมันดองให้เราทุกคน
เฮ้
เดี๋ยวนะขอไปตาม พวกเพื่อนก่อน ฝากร้านแป๊บนึงฝากร้านแป๊บนึง
เร็วๆนะ
ได้เร็ว
เฮ้ย
มาโตแล้วกัน
เตรียมตัวเราจะขายแล้ว
เย้
อ้าวแลกเข้ามานะครับแลกเข้ามา ดูมันดอง
ดูมันดอง
มาแล้วเฮ้ย มาแล้ว
ว่าไงจ๊ะ อะไรดองมันดิอร่อย
โอ้
เนี่ยเหรอ
ดูมันดอง
ใช่
นี่แหละ ดูมันดองเฮ้ยแต่ เสือ สี
ดูมันดอง
เขาจ้าบกว่าเราอะทำไงดีอะ เอาเลยดีกว่ามา สูตรนี้ต้อง อร่อยแน่
มองไง
เปล่าแค่เสื้อมันตึง
อ่า
แทบเฮ้ย
เฮ้ย
ขากระตุกเลย พอไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านใครเจ๋งกว่า
เดี๋ยวอันนี้เราขายยาดองหรือว่าเป็นมาโพสเลยเนี่ย
เร็ว
แป๊บนึง
อ่า
ๆเราคุยกัน
Music
เป็นไรครับ เป็นอะไรกันเหรอครับ
มันต้องมีเพลงเปิด
อ๋อ
เครื่องเสียงเขาก็เจ๊งแล้วมาดูฝั่งเรา Music เจ๋งเหมือนกัน
เอายังไงดีล่ะทีนี้
ยังไงดี
เราพร้อมกันสักรอบไหม
อ่ะ
เราพร้อมกันสักรอบไหมหรือว่าทุกคนจะช่วยกัน
หรือว่าทุก
ทุกคนช่วยกัน music ไหม
ช่วยได้ไหมครับ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าร้องเพลงอะไร
ไม่ก็แค่บอก
ไม่แค่ส่งสัญญาณไง
Music
และ
เอาไหมลองไหม
อ่ะลอง
หนึ่ง
เอาพร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม music มาแล้วรอบนี้
ขอดูเธอหน่อย ฉันยังไม่เปิด ใจเธอยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองเปิดแล้ว แล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม แล้วเธอจะเปิดไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดแล้วจ้าร้านดูร้านดองมันดี วันนี้ใครแวะมาเที่ยว DMD Land 2 Water Show อย่าลืมแวะมาชิมกันได้นะจ๊ะ ดื่มให้ happy no drama นะจ๊ะ
โอ้ยมานะจ๊ะแต่ร้านดองมันดีของเราเนี่ย
ดูมันดองดูมันดองดูมันดอง
ดูร้านดูมันดองของเราเนี่ย เด็ดกว่าตั้งเยอะ
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
อร่อยกว่าด้วยอร่อยกว่าด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
ดูมันดองดูมันดองพูดนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อ
แถวเขาจะเยอะ
อะไรมาวัดอะไรมาวัด
หรอกก๊อปปี้สูตรของร้านผมไป
อ๋อ
วัดไม่ได้
ไข่ก๊อปปี้ไม่เคยก๊อปปี้
ไม่เคย
ไข่ก๊อป
เอางี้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 ดีกว่าเรามาตัดสินกันไปเลย มาดูซิว่าลูกค้าฝั่งไหนอ่ะเสียงดังเป็นไรบ้างลูกค้าฝั่งไหนเนี่ยเสียงดังดูขึ้นมาเต้นม่วนจอยกับเรามากกว่ากันกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า
เอาก่อนว่าอะไรครับ
ไปครับ
ว่าอะไรครับ
ว่าอะไรครับ
มันตัดสินไม่ได้
เอาไง
งั้นผมขออย่างเดียวได้ไหมขอให้ทุกคนลุกขึ้นมาเลยได้ไหม
ข
ได้ไหมครับ
Stand up please stand up stand up stand up
เรามาจอยกันเรามาจอยกัน
ฉันเองเปิดแล้วแล้วเธอจะเปิดไหมแล้วเธอจะเปิดไหมแล้วเธอจะเปิดไหม มันแน่นอก ที่แบกเอาไว้นานไปด้วยใจตลอดมันแน่นอก ยกออก แต่อย่างนี้ก็ยังไงก็ยิ่งกว่าชอบ
เฮ้ยหยุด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 
ไป
หยุด
อะไรอะ
ใครเนี่ย
ใครอะ
หยุดหยุด
เลย เลยทำอะไรให้เกียรติชุดด้วย
เฮ้ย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 
ขอโทษครับ
เฮ้ยนั่นมัน นั่นมัน นั่นมัน
ใครอ่ะ รู้จักเหรอ
รู้จัก
อ้าว นี่คุณไม่ใช่พวกผมเหรอ
สองปออ๋อสองปอ
เฮ้ย ปอไหน ไม่ใช่หรอกมั้ง ผมว่าไม่ใช่หรอก
ออกมาที่บ้านก๋วยเตี๋ยวเยอะ
อ๋อ คุณยังหิวเลย
พวกคุณเดาไปก็คงจะไม่รู้จักผมหรอก
อ้าว
เดี๋ยวผมแนะนำตัวเอง
อ้าวว่าไงมา
พวกเรา เตรียมตัว เราสองคนคือนักวิจารณ์ยาดอง
ดอง
ชิมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเมา
เมา
ชิมรสชาติก็ไม่เคยพลาด
พลาด
ลูกค้าให้เงินใต้โต๊ะก็ไม่เคยรับ
รับ
มาด้วยกันปะเนี่ย มาด้วยกันนะ ผมป๊อปปี้
ปี้ไป
ของผมเอาชื่อคุณสิ
โอเค
ปาร์ค ปาร์ค
ชื่อผม
จะห่วงทำไมก็แบ่งกันใช้สิแบ่งกันใช้ ผมมีเงินอยู่1,000 บาท
บาท
ผมเก็บเงินไว้ในเก๊ เปิดเก๊ออกมา เงินของผมหาย ผมเลยอยากรู้ว่า ใครขโมยเงินผม
ผม
ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
แต่ผมเชื่อใจอยู่แล้วพี่ชายของผมขโมยไปไม่เยอะหรอก
ใช่เยอะ
อะไรอ่ะ
ไม่เยอะ
ไม่ได้เตรียมแบบนี้มานะ
โอเค
พี่ชายผมขโมยไปไม่เยอะหรอก
หรอก
อะไร
เข้าสิเข้าสิเฮ้ยผมขโมยไปสอง
อ๋อขโมยไปสอง
เฮ้ยเต็มที่ก็แค่200
โอ้20,000
โอ้โหขโมยเยอะขโมยเยอะขโมยดมหน่อยว่าให้เครียดหน่อย
พร้อมมันเยอะ
โอ้นี่เครียดเลยนะเนี่ยดมอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห
เป็นบัตร
วันนี้เราสองคนมาทำอะไร
ผมบอกเลยนะวันนี้ผมจะมาตัดสินว่าร้านยาดองร้านไหนดีที่สุด
ยังไม่เท่านั้นยังไม่เท่านั้นอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่ง ไอ้
เอาใหม่
มันทำร้ายกรรมการเยอะมากเลยนะเมื่อกี้
ผมจะบอกว่าพวกคุณเนี่ยผีผามกันหลายรอบแล้ว ร้านคุณเป็นคู่แข่งกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้คุณเอายาดองที่ดีที่สุดมาให้พวกเราชิม ถ้าร้านไหนอร่อย เราจะรีวิวแบบให้ดังดังดัง แต่ อีกร้านหนึ่งเจ๊งไปเลย
เจ๊งแน่ๆเจ๊งแน่ๆอะไร
พอเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันว่าร้านไหนจะเจ๊งเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ เราเว้ย
เฮ้ย
ครับไปเว้ย
ไปไหนอ่ะ
กลับไปเก็บร้าน
เอาเจ๊ง เก็บไปเลยนะพรุ่งนี้เจ๊งแน่นอน
ปิดไปเลยก็ได้
เก็บไปเลยพรุ่งนี้เจ๊งแน่นอน ใช่ไหมพวกเรา
อ้าวไปไหนอ่ะ
เอาไหนอ่ะไปไหน
ไปไหน
ไปไหน
น้ำหน่อยเร็ว
มีสี่ไปไหน
มีสี่แค่นุ้นอยู่ฝั่ง
เผลอกันไม่ได้เกี่ยว
เอาดิ
กลับเข้าทาง
ก่อนเถอะ
เข้าทาง
นู้นน่ะเจอกันโอ้
เออพรุ่งนี้เจอกันเก็บร้านเก็บเจ๊งแน่
ไปเถอะ